ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวสเก้าหนึ่งเก้า ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ กลับมาพบกันเป็นประจำทุกๆวันแบบนี้นะคะ พร้อมกับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกๆพื้นที่และทุกๆปัญหาค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัย หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองหก สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัย พร้อมรถยนต์บรรทุกน้ำ เข้าให้การช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัย เหตุไฟไหม้หญ้า ลามเข้าสวนยางพาราของเกษตรกร ได้รับความเสียหายประมาณ ห้า ไร่ ซึ่งผลนะคะก็สามารถระงับเหตุเพลิงไหม้ไว้ได้ที่บ้านโคกพัฒนาตำบลไร่อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนครนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัย หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาคห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลจิตอาสา และชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็ว พร้อมรถยนต์บรรทุกน้ำ เข้าระงับเหตุเพลิงไหม้บริเวณริมถนนชยางกูล เนื่องจากเกิดเหตุไฟไหม้ข้างถนน ลุกลามเป็นบริเวณกว้าง เพื่อเป็นการป้องกันเพลิงลุกไหม้เข้าสู่บ้านเรือนของราษฎร อีกทั้งยังเป็นการลดปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า ณ บริเวณริมถนนชยางกูล ตำบลโนนหนำแท่ง อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เป็นประธานในพิธีส่งมอบโครงการ อาคารบริการน้ำดื่มระบบ อาร์ โอ ให้แก่โรงเรียนนาแกน้อย หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาอุปถัมภ์ โดยมีผู้นำท้องถิ่นในพื้นที่ร่วมพิธี และผู้อำนวยการโรงเรียนนาแกน้อยเป็นผู้รับมอบ เพื่อแก้ปัญหาขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค ให้กับประชาชนและนักเรียน ในพื้นที่รับผิดชอบ ณ บ้านนาแกน้อย ตำบลบ้านแก้ง อำเภอนาแก จังหวัดนครพนมนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปพักฟังสิ่งที่น่าสนใจจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ